สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นมาเมื่อนี้ ลูกสาวอันปลุกแต่เช้าพุ โทรศัพท์แสดบอกแต่เช้าตื่นมา สะ Pang เขาอาบน้ำเนาะ เสียงโทรศัพท์ติ้งติ่งนึกว่าไฟแสดมา แม่ว่าสะกระต่ายเขาตายแล้วว่าสะ ตกใจเบิดเลือกกระต่ายตัวเดียวนะพี่น้อง ตาลอยไปเบิ่ง โอ้ จักเป็นยังจังตาย จักเป็นยังจังตายเมื่อคืนนี้ บ่ได้มาเบิ่งคืนนี้นะ ผ้าห้องพ้นแตก <laughs> ผ้าแตกพ้นตก พี่น้องเอ้ยมาแต่หน้ามืดๆเมื่อวานนี่ พายุเขา ทั้งพ้นทั้งผ้าแตกผ้าเหลื่อม เลยบ่ได้ย่างมาเบิ่งซะ แต่ว่าห้องกิน อาหารน้ำก็ยังอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเหตุผลอี เหตุผลใดมันจังตายเนาะคันว่าน้ำเบิด คงกินเบิดก็ยังคิดว่าเฮาบ่ใส่ใจเนาะ อันนี้ สาว Pang เอาไว้ให้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ย่างมาเบิ่งตอนพออันผ้าเหลื่อมนะ โอ้ยเหลือตัวเดียวนั่นก็ตายซะ เฮ็ดครึ่งดึงอยู่มาแต่เก่าแล้วนั่งคกมกอยู่ นั่งคกมกเฮ็ด ตาสวดๆเลือดหันเลือดนี่อันนี้เพิ่น เหลือตัวเดียวนะโอ้ยเบิดอายุมันบ่ เอามาเลี้ยงนี่ก็หกเจ็ดปีแล้ว เอามาเลี้ยงตั้งแต่แม่ยังบ่ เอามาเลี้ยงให้แม่เบิ่งลูกเบิ่งเนาะตะกี้ มาตายกับเสา มากระต่ายตายอีกบัดนี้โอ้ มันแน่แม่ลอยมาหิวออกลอย
อยู่ไส
ไปพังพอแล้ว เบิดอายุมันบ่หรือมันตกใจ ผ่าห้องเมื่อคืนนี่จักว่าตกใจไปจัก จักไผใหญ่มานี่
เล่นหู
งูสิล้มตีเราโตบักใหญ่หนึ่ง บ่ล้มมันมีนางเล็ก เจ้าว่าพ่อจะใหญ่มาบ่จัก ปกติน่ะคอกเพิ่นอยู่นี่ เวลาเพิ่นตกใจเพิ่นก็สิแล่นเข้ากระปิด อ่า อันนี้เราเข้ากระปิดบ่ได้ จักไผใหญ่มานี่นะบ่จักซ้ำพ่อมึงบ่ แม่เฮ็ดใหญ่มาคอกใต้นี่ สองมือเลย เลี้ยงตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า สิบเก้า สาวสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หกปี นึกว่าเจ็ดปี หกปีพี่น้องเลย ตัวบ้ากใหญ่นะ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์หมู กายน่ะก็ตายเบิดเลยแม่พันธุ์สามตัวก็ตายเบิด เหลือพ่อพันธุ์ตัวเดียวนี่ว่าสิไปหา หาหมูมาให้ อยู่นำกันพอได้หมู ให้ลูกสาวมาหิวออกไปไหวเตียงพุ่นลูกเตียงหน้าบ้าน เมื่อฮะโอ้ย บ่เห็นจะแล้วบาทนี่เมื่อฮะ
ไข่ยังดู
ท้องคือไข่เนาะมันเป็นอย่างมัน เจ้าว่ากินลายไปจาก
บ้าเอา แต่ละมือไม่ใช่
หรือว่ามัน ตายจนท้องไข่บ่เจ้าว่าตั้งแต่ว่านจะอีลอย เป็นน้ำเมื่อคืนนี่นะบ่ได้มาเบิ่ง ผู้เอาไว้ผู้ลูกผู้ผู้ล่างน้ำแข็งผู้
ไม่ไม่กล้า
เอาไว้ทางน้ำแข็งพี่
ไม่กล้านะ
อย่ามัน บ่ได้ใส่ใจดำ คืนแล้วเอาโลดอีหยังก็ได้ เมื่อคืนนี้มาแต่หน้าปลาดำ มืดบัด พอดีพายุเขาทั้งพล ทั้งผ้าเหลื่อมบ่กล้าออกไป ผ้าเหลื่อมจนหอดสามทุ่มสี่ทุ่ม
อืม อย่าให้
ย่า
อย่าให้
เพิ่นเบิดอายุเพิ่นบ่หรือแนวใด จะมีแนวมาคบบ่
สิยังสิเขาไป
เมื่อวานนี้ร้อยบ่ได้ยินเสียงมันฮ้องบ่ ว้าวอยู่เฮือน
ใช่สิได้ยิน
แต่ขนาดคนฮ้องยังสิบ่ได้ยินนะ มันฮ้องอีกหน่อยเดียวมันก็ตายแล้ว ฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี้ น้ำจนอ่างแถวนี้น้ำท่วม สุดท้ายถ่อตันบ่ไหลบ่ไหว ไผก็สิได้ดำหน้าเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ นี่สาว แพงก็สิได้ลงลกกะเจ้าของมื้อนี้ อืมออกมาก็ยัง เสาอยู่พี่น้องเอ้ย
หุงเขาอีกว่าหุงเขาหุง
สบายดีพี่น้องสบายดียามเมืองแรง
เขาหุงหุงหุงมาชุเฮา
เมื่อโอสดาได้คิดถึงแต่ว่า
พักพัก
ยามแรงๆมากับโลกาคือเก่าพี่น้อง
เฮ้ย ได้บ่
แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเนาะ
ต้อง ให้
พัดพักโบก
แมงง่วงห้อง
พัดพักโบกไฟแดงบ่มึงอ่ะนี่
แมงง่วงห้องก็ถือว่าถึงเวลา ทางโป่งเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ถ้าจอยได้จักมาดมานี่
ครับพนัก
มาผัดปลาลุงเบิ่งด้วย เฮ้ย
จอยนับเป็นตาหัวแล้วก็จอยนับ
นายผัดปลาลุงเบิ่งด้วยนะ
โอ้ยเราหนับเป็นอยู่นับนับดูเฮ้ยหมัดตัวนี้แล้วตัวนับดู
เราได้จักหมัด
อืม หามาสาหัวดอก
หืม
จอยนับก็เป็นตาหัวแล้ว
นับมึงดู
โอ้ย เดี๋ยว
โอ้เธอนับเป็นได้
ความหมัดก่อน อากาศดีพี่น้อง
อากาศดีและของตะเวนตกเลย
ไปไป สบายดีจ้า ไปไปมาคำสั่ง
เธอนับเธอบ่นับได้เธอก็อยากอายคือกัน
รอบแรงเด้อพี่น้องเด้ อประกาศกันเด้อ
ตะเวนตกดินล่ะ ไปนะเฮ้ย
ไป อากาศดีฮะ
ไปไปสู้ๆต่างๆมา อีกบ่ โอ้ยเบิดเบิด มันสิมาหยังแล้ว มันก็มาสิสื่อมัน
นางงาม
บ้านตาย
หาเขาจมหา นั่นตายหมันยืนอยู่ทุกคน
เบิ่งดูเสี่ยวมึงอ่ะ
เสียวหักเสียวแพงใจมาแล้ว
เห็นหนักเขาเขาเขาพี่น้อง
เดี๋ยวหักเสือแพงมึงมึงสิมาหาจะแตกกินตะเวนตกเลย มาสิสื่อนี่แล้วจักเวลา
<laughs> มาส่องมาส่องให้กำลังใจเสี่ยว
เออสิเลิกงานแล้ววะปกติมาว่า
แล้วจอยฟังเสี่ยวตัวหนามาให้กำลังใจว่าซะ
วันใจแล้วกูสิเลิกแล้วจ้ะ
เฮ้ยเลิกแล้วเฮ้ย
มันมาแล้ว
กำลังเว่าอันกำลังว่า อย่ามึงอย่าไปเอาแน่เอานอนเด้อก็อีกขีบนะว่าสันมันเว่าออกไปเรื่อยๆเด้อว่าสัน
เธอต้องตื่นวะ
บ่เอาออกไปเลี้ยงงัวแต่สามโมง
ฮะ
ไปเลี้ยงงัว
เออ ปีหน้านั่นมาเรียกหัว ปีหมอแล้วฮะ
โตเพิ่นอยากอย่าง
ฮะ
ยาดำแล้วบัดนี้นะ
เบิดน้ำค่ะเบิดน้ำแน่เลยเอ้ย
เบิดขากเบิดแน่
ที่หมัดที่เลิกแล้วเมื่อยเมื่อยมือนี่
เมื่อยเมื่อย
ลอยแบบ สบายแล้วนะ
จะใช้เรือสำนี้
เด้เหลือแปดลอง
แปดให้
ซิปให้ทั้งตะกร้า
ที่มาให้นะทั้งเบิดทั้งรวมกันกะ
เออกะจะสิเรือได้ไหมอาจารย์เรือปลา
นี่มืออื่นนี่
โอ้ยอยากมีแต่หยะ
มืออื่นนี่บุกแปดหล่องนี่พี่น้อง แปดหล่องคือเอาเบิดมือให้มันแล้วว่ะซะ
หมูมีกาดำมันบ่บดมือบดมีเว้ย
ก็อันนั้นดอก
ประมาณร้อยปลาย
อื่นนี่บอกเบิกกะบ่พอดำมันเมื่
เออ
เฮ็ดหน้าเมื่อยมันแดด มื้อนี้ได้สี่ให้ครึ่งพี่น้องเอ้ยสี่ให้กันน้อยๆนึงขนาดนะ
โอ้ยลืมโดบกาแฟสะพอแล้วมันจังลอยจ้อง
ก็คือบ่ดบนะ แท้กันเลย
เออพักสิพากันเมื่อแล้วนี่เฮ้ยจอยโจกกันนับ ให้ป้าลุง เอฟ ซี พังในกว่าตัวได้เท่าใด
ตัวนี้สิบตัวนี้สิบ
ฮะ
ตัวนี้สิบ
สิบ
เออ
สิบยังบัดนี้
สี่
สิบแล้วก็ไปเรื่อยๆตีมานับหนึ่งอีกเลย
ต่อไปบ่ได้
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด
เบิ่งนั่งเบิ่งนั่ง
แปด
นี่จะดูดน้ำก็ดูดน้ำโอ้ยคนมาห้าม
เก้า สิบสามารถพี่น้อง
เออเธอยังหูอยู่เศร้ามัดเธอว่า
ทั้งหมดสามารถ
จะได้เศร้ามัด
เนี่ยกล้ากันหยา
เออหยาแม่นนะ
หนึ่งยามเก้าเนาะ
กล้ากันหยาจะว่าเมื่อยนะ
เศร้ามาก
หยาบหยาบดึงจนหัวอยากซัก หาก็ได้กำเดียวว่าท่านได้เพียงสำเตะมันโปวด
คันมันแห้งนี่เขาอยาก
บอกกัปตันว่าโว้ยนาโตคืองามทางหวานคัดงามสะออน
สิบเจ็ด ได้สิบเจ็ดหมัด
คัน
ย่างไปย่างมาบึงจักเดี๋ยวประมาณได้จักหมัดแหละ
โอ้ยข้าวมาจนดีใจมึง
เศร้าหมัด
เศร้ามัดตั้งแต่ซุมเฮาลงดำหาได
เออ
เฮาได้เฮาได้เศร้าหา
พื้นเห็ดได้เดียวในกันบุพื้นนะเมื่อแล้วบุเห็ดนี่ มันบุจากเลิกนี่
ฮัลโหล
เจ็บหำหน่วงขึ้นท้องน้อยพี่
เอาอีกแล้ว อัน
โอ้ว่ะ
จะแม่นหำนี่
เออ
หำหำกำหำเวน
มันเป็นเหตุตอนเนาะมันเป็นเหตุ
ว้ายเนาะหยุก จัก หยุกจักที่หยุกไทยมึงนะ
ว่าย
มาลุกก้าเออมันละดึงหน่วงดิ
โลกาเนี่ยมันก็เครื่องแล้วนะ ขนาดมุดลูกให้อยู่ดีๆยังเจ็บ
ก้าหยาบให้เอาพุย
โอ้ยยังเจ็บเอื่อยเจ็บหลังเจ็บหยังมาอยู่เจ็บ
ให้เอาพุยมาใส่ก็มีแต่อดเอาลูก
ปุยโห้ยปุยโห้ยมันหยา
อดเอา <laughs> เลี้ยวกันแล้วแหละหักบ่แล้วจักเถื่อนเลี้ยวกันแล้วนะ
มันบ่มี โห้ยแม่เฮ้ยว่ามันกินปุยสองสามมื้อนี่มันลอยขึ้นมามันก็บ่หยาบว่ะ
เออ ดิพุยนะไม่เห็นในดินผูผุยได้มันเห็นในดินล้วนซุยได้
บ้านนี้ปุยมันก็บ่จืดปุยมันก็ยังอยู่ในไหหน้าอยู่ โอ้ยอย่าสุว่าแต่มันงบนี่แหละมันงบ
งบหยังบุคอฮอดกับแปงเหยียดเจ็ดใส่
มันบ่มีงบ
เสียสละกว่า
โอ้ยเดี๋ยวแปดให้เลยอดเอาเลยเอ้ย
ตัวมันง่ายนะ ให้คิดเอาว่าตัวมันง่ายกับตัวมันยากนะ
นี่สองตัว
เบิดนี่นะ
ตัวเด้ง
อุ้ยเคยหวานแหละลูกเอ้ยบ่เห็นว่าสิอันนั้นกูก็เคยเฮ็ดแล้วแหละ
ง่ายกว่ากัน โอ้ยเศร้าเศร้า
ปลาดำได้จังหมัดแล้วเจ้านะ
หวานหวานสองสามอาทิตย์ยังมาโลกเคยเห็ด ถ้าเห็นเห็ดมาแต่ละปีนี่สองสามอาทิตย์
เคยเฮ็ดแล้วว่ะ
ไปเฮ้ยพากันเมื่อ
เมื่อเมื่อ
อ่า
อุ้ยให้หมักอะมันงามตัวเอง
ไปเมื่อวันนี่แหละ
โอ้ยอยากหัวซาจ่อยได้พี่น้องเอ้ย
จะให้เขาหมักบ่
ปลาดำว่าได้เงินแล้วเอาไปซื้อครีมซื้อหยังมาทาให้มันงามๆบ่มีไผหมักดอกถาวอะไรวะ
ถ้าเปิดผู้ชายพี่น้อย
ฮะ
ถ้าซื้อผู้ชายกินใครกลัว
คือให้ผู้ชายกินไข่กวาง
พอเขาสิย่องนะเพิ่นเนาะหนากับเขาใส่กัน
อืมเพื่อผู้สิเนี่ย ซื้อผู้ชายใครกลัวได้พี่น้อย
เอาไปซื้อให้เขากินไข่กัวซะบ่
อืม
บ่บ่บ่พื้นว่า
คือให้ผู้ชายกินไข่กลัวไข่จะมาแต่งหน้า
จะมีซุปเปอร์ผู้ชายพี่น้องซื้อผู้ชายมากินเองแล้ว
ได้เงินน่ะสิไปซื้อผู้ชาย
อืม
เออ
ฮะ
เออจ้ะ
พระตีนนั่นนะฮะนี่บอก
มี ทงสามสิบห้าพัน
คน เหี่ยวได้ แล้วน่าคือห่างกัน
บ่นั่ง ให้บักเทิดไป
ไหวไหว
ถ้าจอยนี่ว่าแต่เมื่อผู้ไวๆเลยเอาแล้วเมื่อป้าเสี่ยวหักเสี่ยวแพงเลย
มาสะมาหายมาจาก ได้พ่อมัดเนี่ยหรอมาวะ ถี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาขึ้นมาบนนี้
ก็เอื้อยซ้ำนี่แหละแต่ว่าเคี้ยวงามกว่านี้
ของนาจะเป็นคน เขาปลูกหัวเขาด้วย ฮะ จาก เฮ้ย
<laughs>
ชอบอ่ะ
อ่ะมือแรงจังหวะกัน
มันดีอาบน้ำ
หมอสิสงสัยหมอสิขับไปตีนกินตำตีนตำสมเฮา
เอ้ามันจะหยาบคือว่าเลยเนาะของกะมันพอแก่
เดือนหนึ่งแล้วเด้ของเฮาเดือนปลาย
ของเฮาก็เดือด
คันหอดเพ่งมีสองเดือนของเฮา
ของเฮาก็ลื่นเจ้าทิดไปเลย
ไว้ซ้ำของกับปลาดำ
ค่ะของเฮาน่ะแห้งบ่ดำอยู่โน่น